มาแล้วนะครับ มาต่อกันแบบมันๆใน Extreme Mode เหมือนเช่นเคยนะครับ ในด่าน MARSEILLE นะครับ
Marseille.
Chapter 1
French Resistance.
Team 3, heading to the pharmacy.
มาแล้วครับ มาเริ่มกันเลยครับ
Count your breaths.
Now, let him stress.
ภารกิจคือ
It sharpens him up.
ตามหาร้านขายยานะครับ
But you love me. Looks like somebody left the stove on in Fort Saint-Jean.
รอบนี้ก็มากับเพื่อนกันก่อนนะครับ2คน ก่อน
Time for a little parkour.
ส่วนที่ว่างอีก2ตำแหน่งก็เดี๋ยวรอแรนดอมเข้ามาแล้วกันนะครับ
We've got company.
ระหว่างนี้ก็ ล่วงหน้าไป ก่อน
We find those meds and get out.
เรา ต้อง
We still don't know about Team 1.
ภารกิจเราคือต้องตามหายานะครับ
They were left overnight for wounded animals.
แล้วก็เพ่นออกจากที่ นี่
Not even I could survive that.
ก็ไปแบบเงียบๆเหมือนเช่นเคยนะครับ ผีหลับก็อย่าไปทักผีนะครับ ไปแบบเงียบๆ เสียงครวญคราง ยิงยัดเข้าไป
End of that lurker!
A swarm large enough to
สำรวจด้านนี้สิ
will have fringe bands that we'll see first.
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้เปล่า ไม่น่าได้นะ สำรวจของก่อนนะครับ โอเค เจอ Heavy Weapon
Just what I always wanted.
Assault Shotgun นะครับ ยิงไปยิงไป ระวังด้านข้างด้วย จน Lurker ชอบแอบนะครับ
I see the pharmacy.
เห็นร้านขายยาแล้วตัวเบลเลอร์เลย
I hear a zombie
จะรออะไรอ่ะ เข้าไปเลยดิ
going into the pharmacy.
เยอะ
Jeremy, pharmacy has been picked clean.
ดู หน้าตาไม่เหมือนคนขายยาเลยนะครับ ก็ คือ Lurker นั่นเอง
Search it quickly. Team 2 is already reporting heavy contact.
โอ้โห ดูเหมือนมันไม่มียาหรอก
Houses here,
ดูจากสภาพ นะ
perforating gunshot wounds through the mouth.
Too much information.
โอเค งั้นเราคงต้องค้นหายาจากศพนะครับมีทั้งหมด
Pick his pockets. We need something that starts with CEF.
6 ศพนะครับ
Any generation of cephalosporin.
ผีหลับอยู่ในภวังค์
Whatever.
ค่อยๆยิง headshot ไปก็ได้นะครับ เก็บเงียบๆ
Please.
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เฮ้ย grenade โอ เค
I'll take that.
Secondary Weapon แต่เราจะไม่ใช้เพราะเสียงมันดัง ศพนี้มีไหม
Found another body.
ต้องไปดูศพอื่นนะ อันนี้ดูสภาพเหมือน โอเคเจอ เอ้ย อันนี้ search ไม่ได้ โอ้โห ข้างล่างเต็มเลยเพื่อน โอเค ตั้งรับแบบนี้
Jeremy, we need to check the church.
ดีมาก มันอยู่ข้างล่าง สบาย
I don't like this. They're cutting it very close.
Our people are going to die without the meds.
Their chances of survival are 50%
Damn, my
ศพที่3
without
pickpocket skills never fail.
ไม่มี ศพที่4
Check this out.
เพื่อน อันนี้มี มังกรไฟเราเก็บไว้แล้วกัน
Can do.
เพื่อนเอาอันนั้นไป ดูเหมือนโบสถ์ปะเนี่ย เข้ามาในโบสถ์นะครับ เฮ้ยนั่นปืนอะไรโอ้ยไม่ค่อยโอเค ค้นหาตามศพทหารนะ ผีเงียบก็อย่าไปยุ่งกับมันยิงไปเบาๆพอ นี่เนี่ย
This one has meds.
We've got enough.
โอเคเราได้มันละ ได้มาแล้วก็เพ่นเด
It's the bell! Run!
All teams, swarm incoming!
โอเคดูเหมือนว่าเราจะต้องตามหาท่าเรือนะครับเพน
Copy. We're closer to the northern gate. Is it open?
Only if you hurry.
ต้องรีบไป
Go! You'll get us all killed!
โอเค stim ให้เพื่อนละ
Three, swarm is closing on northern gate. Hurry!
stim รับกันไปตรงนี้มีเยอะ โอเคไปหาท่าเรือกัน มา ระวังด้วยเพื่อน มีคนทยอยเข้ามาแล้วนะครับเฮ้ย
I'm reloading!
เฮ้ยแก๊สว่ะ ดูเหมือนแถวนี้จะไม่มีอะไรใช้ได้เลย ไปเลยดีกว่า เพื่อนก็น่าจะเข้ามาครบแล้วนะ โอเคงั้นเราไปตามทางเลยแล้วกันนะครับ โดด
Who the fuck is guarding the north gates?
โอเค ผมเจอท่าเรือแล้ว
There's no one left.
มีคลังกระสุน
Get inside!
ปืน
Abandoning these gates is suicide for everyone.
God help you, Team 3.
ดูเหมือนจะมีฝูงบุกเข้ามาที่นี่นะครับเราต้อง defense
Doesn't deserve you.
ค้นหากับดักแล้วก็ติดตั้งไปเลยแล้วกันนะครับเหมือนเดิม
Nonsense. No one leaves the French Riviera willingly.
มีอะไรเจ๋งๆไหมโอ้
Auto turret
กับดัก
This is gonna slow the Zeke down.
ป้อมปืนกลนะครับ ขอดูก่อนว่าติดตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า ดีไหม ดีแล้วกันติดไปแล้วล่ะ เวลานับถอยหลังแล้วนะครับประมาณ26วิ เฮ้ยติดอะไรวะ อ๋อติดป้อมโอ้ยอย่างนี้เวลาวิ่งกันแบบ หนีนี่มันต้องระวังนะ
Just what I Take a look at this.
ขอเปลี่ยน Heavy Weapon เป็นไอ้นี่นิดนึงโอเค ปืนปุยนุ่นน่ะ ไม่มีปืนแจ่งๆเลยอะ ปืนเดิมติดมากับอาชีพเบ็ดนะครับ ตรงนี้มีเลื่อยโอเค เริ่มแล้ว เพื่อนก็เข้ามาครบโอเค ขอดูก่อนว่ามันบุกด้านไหนนะ
Eyes on the street!
มันมาทางถนน นั่นไงมันโผล่มาแล้ว ด้านขวาเพื่อนด้านขวา ปืนสะบัดว่ะเฮ้ย
Damn, I'm
โอ้ ไม่ผิดหวังมาเยอะเหมือนเดิมว่ะ ยิงจะไม่ทันเลยเพื่อนมายังโอเคเพื่อนมาละ เพื่อนคุ้มกันเราด้วยนะประทับปืนอยู่ เพื่อนก็จะทำให้เราประทับใจนะครับยิงไป ยิงไป เยอะแค่ไหนก็ไม่หวานหยอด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 ไอ้หมด
My guns are dry!
ต้านไว้ต้านไว้ ปืนมันเบาอะ เฮ้ยเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
That all you got?
โอเคน่าจะเคลียร์ฝั่งนี้แล้วเพื่อน โหลดกระสุนก่อนไหม จบไปหนึ่งเวฟ
Zeke on the harbor road!
ดูเหมือนจะมาที่ถนนอีก ถ้าถนนมันจะมีสองฝั่งนะครับด้านซ้ายกับด้านขวา แล้วก็มันจะมีอุโมงค์คือด้านล่างโอเคเพื่อนประจำไอ้ตรง mortar แล้วคอยยิงแล้วกัน โอ้โห โคตรเยอะเลยเฮ้ยยิง mortar ดิ ไม่ยิงนี่เน่าแน่ เพราะมันทะลักเข้ามาตรง gate นี่เราจะแย่เลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรั่วว่ะรั่ว โอเคอยากยิงให้มันปืนหมดก่อนแล้วค่อยเพ่น หมดแล้ว ปืนหมดแล้วว่ะแต่ผียังไม่หมดเลยอะโอ้ ยิงยิงยิงยัดเข้าไป มีอะไรก็ยัดเข้าไป ปืนนี่ก็เบาเหลือเกิน โอ้โหด้านข้างด้านข้างยัดเข้าไปดีมากเพื่อน ผมคุมกาบนี่เอง แต่ดูเหมือนว่ามันจะ
All you got?
ได้อยู่ได้อยู่ ท่าไม่ดีว่ะ เกินควบคุมลงก่อน กระสุนจะหมดด้วย สติม หยิบเลื่อยก่อนมา เติมกระสุน มากระสุนเต็มแล้ว เคลียร์แล้วมั้ง
Here goes the stick. Get on the port tunnel!
รอบนี้มันมาที่อุโมงค์มันจะมาทั้งหมด3รอบนะครับ แต่ละรอบก็จะไม่เหมือนกันนะว่ามันมาด้านไหนก่อน คือเซอร์ไพรส์แล้วกันเราก็คอยเช็คอะ โอ้ เอ้ยเอ้ย cover ด้านข้างด้วยไม่งั้นเดี๋ยวโดนตบ เคลียร์ แต่ไอตรง tunnel ด้านล่างเนี่ยแค่ป้อมปืนก็เอาอยู่นะครับฝูง แต่มันจะมีผีที่มันมาจาก
Jeremy!
ทิศทางอื่นด้วยก็ต้องให้เพื่อน
We're good.
ช่วย protect เรานะ
Nothing squirming out here.
ไม่งั้นมันจะเสียจังหวะในการใช้ป้อมปืนได้
Heavy losses.
โอเคพยาบาลมีฮิวเพื่อนแค่คนเดียวเองอะอีกคนนึงยังเลือดลดอยู่
We'll go.
Approaching
กระสุนเต็มเรียบร้อย
the square.
โอ้โหนี่เราใช้ปืนเริ่มต้นเนาะยังไม่ได้เปลี่ยนปืนเลยอะ จะถึงตรงจุดสุดท้ายแล้วมั้งไป Stim
Here goes the stim.
เยอะมากเก็บไป
Where are you, Team 3?
Moving as fast as we can under the circumstances.
โอ้โห ตรงนี้ก็มีเหรอเดี๋ยว stim ให้ไหมเพื่อนแล้วเพื่อนไปไหนกันหมดแล้ววะ
Is reporting a swarm like we've never seen before. We need you at the square.
อ้าวเพื่อน โอเคเพื่อน ขึ้นไปกันแล้ว
The army left weapon caches there when they withdrew.
นะครับ ไม่เป็นไรไม่ เป็นไร
You've got to help Team 2 recover those weapons.
ไปเลยไปเลยไปเลย
Anyone want this med kit?
เออ โอ้ med kit เพียบเลยขอบใจมาก เล่นเป็นทีมแบบนี้ก็สนุกนะครับโอเค ฮิว
Feel free to return the favor sometime.
ไป
Fine.
เพื่อนล่วงหน้าไปละ เก็บสำรองไว้โอเค ทางไหน เสียงระฆังดังว่ะ ต้องออกไปจากที่นี่แล้ว ทางนี้ป่ะ ระวัง Lurker ด้วยนะ โอเคเฮีย คือทางนี้เพื่อนเห็นเหลืองๆอยู่
Jeremy, we're moving through the shitty art museum.
โอเคดูเหมือนว่ามันจะเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะนะครับ ระวัง Lurker เหมือนเดิมตามซอกเนี่ยน่าจะมี เฮ้ยรอบนี้ไม่มีว่ะไปเถอะ ฮะ medkit เหรอ
Time for the steam juice.
จะ stim ให้อ่ะแต่พวกเขาไปอยู่กันละไม่เป็นไร งั้นเราเก็บไว้ โอเคดูเหมือนเพื่อนจะเจอทางเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องรีบไป
Square. When the first van
เพื่อที่จะได้เริ่มภารกิจต่อไปนะครับ
so my cutters can get those gun lockers open.
Lurker เพราะวันนี้ไม่ได้มองเลยอะ Assault shotgun โอเคปืนนี้โอเคอยู่ มันถึงจุดที่ต้อง defense จุดสุดท้ายไงปืนควรจะเป็น tier 3ทั้งหมดแล้วนะ เพื่อนก็ survey แล้วกันแยกย้ายมีเวลาประมาณ40วินะครับ ฉากค่อนข้างกว้างนะ รอบนี้ ติดตั้ง mortar ไว้ตรงนี้ เจอ Stationary Machine Gun โอเคไว้ไหนดีวะ ไม่รู้หรอกบุกทางไหนติดไว้ก่อนแล้วกัน สำรวจรอบๆเหมือนเดิมนะ โอเคเพื่อนเจอพยาบาลเก็บไว้ดีละ
Turret activated.
เผื่อเราแยกย้ายกันแล้วมันปฐมพยาบาลไม่ทันนะต้องมีติดไว้บ้าง5วิครับ
Stay quiet.
โคตรเงียบเลย เงียบๆอย่างเงี้ยแหละกระหึ่มดีเดี๋ยวรอดู กระหึ่มกระหึ่ม ดูเหมือนว่าจะมีรถตู้เข้ามานะทางนี้ใช่ไหมโอเค อ่ะเห็นไหมด้านซ้ายมันจะมีรถตู้เปิดไฟถอยเข้ามานะครับ แล้วไงต่อด้านนี้มีอะไรวะ โอเคปืนมัน ไม่เอาละอันนี้แหละ cover โอเค cover รถตู้ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย โอ้โหดูข้างบนเด็ โอ้โหมาอย่างทะลักว่ะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ถ้าไม่มีกระสอบกันน้ำท่วมนี่เสร็จเลยนะเนี่ย โอเคโอเคมันน่าจะมาด้านเดียวใช่ไหมแต่มันมา3ทิศโอเค แบ่งกันยิงแล้วกันเพื่อนดูด้านนู้น กระสุนหมดเร็วชิบเป่งเลยปืนเนี้ย ปืนเป็นแรงนะแต่ กระสุนหมดเร็วมากจริงเพลินๆนั่น ทะลักมาแล้ว ช่วยยิงช่วยยิง ดีมันมีไอ้ตรงนี้ให้มันปีนไม่งั้นมันทะลักเข้ามาง่ายมาก เดี๋ยวผมแทงเอง อัดสตรีมแล้ว แนวหน้าแนวหน้า
That all you've got?
มาจากไหน เอาให้อยู่เอาให้อยู่ defense รถแวนไว้
I'm reloading!
โอ้เยอะว่ะ เอาตรงนี้มีรั้ว ใช้ให้เป็นประโยชน์เด้ เคลียร์ เพื่อนเป็นไงบ้างเงียบเลย โอเค ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไร6ชิ้นนะ จะมีเขาเรียกอะไรตัวที่ มีทีมนะไปเปิดประตูนะครับเราต้องโปรเทคเขาไว้เพื่อที่จะเอาอุปกรณ์ออกมาทั้งหมด6ชิ้นนะครับ แยกย้ายกันรู้สึกว่ามันจะมี2ตัวหรือกี่ตัวเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ตรงนี้อีก1จุดเหรอ ตรงนี้ไม่มีอะไรนี่ protect ไอ้คนเมื่อกี้เนี่ย ที่เขาเปิดประตูให้เรานะครับ แยกย้ายแยกย้ายเอาใครล้มอ่ะ6ชิ้น6ชิ้น ผมขอดูหน่อยข้างในมีอะไร โอ้ยตัวติดเชื้อยิงมัน ตายยากจัง โอเคเคลียร์ เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้บูอ่ะเดี๋ยวไปเหนื่อยเพื่อนต้องยิงก่อน เก็บไปหนึ่งก่อนแล้วกัน เรียบร้อยอีกตัวนึงออกก่อน ออกก่อนโอ้โหมันไปละงั้นซ่อมป้อมปืนก่อน ตัวเดียวไม่เป็นไรมั้งเพื่อนน่าจะเคลียร์ได้ มาช่วยแล้ว ตอนนี้ ทีมอีกทีมหนึ่งก็คือกำลังเปิดประตูอยู่นะ ไม่ใช่เปิดประตูเดี๋ยวเปิดไอ้กล่องเขียวๆอ่ะ เฮ้ยล้มละเพื่อนล้มเหรอ เรามาแล้ว ได้มา1ชิ้นแล้วนะ ลุกขึ้นมานายต้องรอด เนี่ย คุ้มกันในคนเนี้ยเนี่ยนอนแอ่งแมงอยู่เนี่ย เอาอุปกรณ์ที่ได้จากตู้เขียวไปส่งที่รถตู้นะครับแล้วเราก็จะเพ่นจากที่นี่โดยสวัสดิภาพกระมัง <laughs> เฮ้ยมันจะรอดไหมเนี่ยอะไรวะน่ะล้มอยู่อ่ะ ไม่มีใครไปดูเลยตรงนี้ โอเคเพื่อนดูอยู่ ช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อย ผีมันลุมอยู่ แน่ๆๆอ๋อเพื่อนเอาไปส่งแล้วเฮ้ยโอ้โหตัวระเบิดมา ระวังนายระวัง แย่ละไอ้บูด้วย เยอะอะชุลมุนว่ะ เปิดประตูช้าจังแล้ว พวกเราจะม้อยกันหมดแล้วโอ้โหผีแม่งมาเรื่อยเลยอะ ที่ไหนที่ไหนขอความช่วยเหลือโอเคไป มันมี2ตัวนะ อันนี้ไงเห็นไหมมันล้มอยู่ เพื่อนเราอยู่เฮ้ยนี่เรานี่เรา ยิงไป เข้าไปช่วยเพื่อนก่อนตรงนี้น่าจะอยู่คนเดียว วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้แหละมาแล้วมาแล้ว เป็นไงบ้าง อ้าว มันโดนงาบอยู่ตรง <laughs> อ่ะส่ง2ชิ้นแล้วนะครับ ผมคอยคุ้มกันแล้วกันวิ่งไปวิ่งมาใครล้มก็วิ่งไปช่วย โอเค เราป้องกันทางเข้าไว้แล้วนายดูจาก ทางที่พี่คือ <laughs> ทางที่ผีขึ้นข้างล่างแล้วกัน3กล่อง ขาดอีก3นะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างเป็นไงบ้าง เพื่อนเอาไปส่งยัง สตรีมไว้ เว้นกรามเพื่อนล้ม ไป อ่ะนั่นไงนั่นไงเอาเข้าไปเอาของ เอาไปยัง ขอเติมกระสุนแป๊บนึง โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว <laughs> โอ้ย ลุกขึ้นมานายต้องรอดมันจะผ่านแล้ว เราต้องผ่านไปด้วยกัน โอ้ย อย่างเยอะอะ แป๊บหนึ่ง มันแป๊บนึงโอ้โหยันขาขาดเลยวะ <laughs> โอ้โหเท้าหนักชิบเองเฮ้ยเยอะว่ะ4ชิ้นแล้ว เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนนำส่งสักชิ้นหนึ่งแล้วกันจะได้ครบ
Let's fix.
เอ้ยเราเจอ1ชิ้นอ่ะเพื่อนเจอ1ชิ้นโอเคไปเจอกันที่รถตู้ ไป
Get moving!
ตามมา รถตู้อยู่นี่ พวกมันมาอีกแล้ว เร็วเร็วเร็ว โอเคภารกิจเสร็จนะครับ
Nice work, Team 3. I'm coming to get you. Move to my truck.
เออ หนีขึ้นรถไป แล้วรถอยู่ไหนอะ รถยังไม่มานะครับต้อง hold position จนกว่ารถจะมารับเรานะครับ ก็คือที่นี่นะ โอ้โห ใช้ ไอ้นี่แหละไม่งั้นเอาไม่อยู่ดีนะที่ติดไว้โอ้โหมาเป็นน้ำเลยอะ เยอะมากอะ จะเอาอยู่ไหมวะเนี่ยหมดแล้ว
Yeah, I'm cold.
ดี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  แบ่งกันคุมผมคุมด้านซ้ายเอ้ยด้านขวา อย่างเยอะอะ จะชนะแล้วนะครับแค่ hold position ไว้จนกว่ามันจะขึ้นสัญญาณนะครับ
I'm reloading!
แต่รอบนี้มันไม่มีแจ้งเนอะปกติมันน่าจะมีเวลานับถอยหลังให้เรารู้ใช่ไหมว่า defense กี่นาทีกี่นาทีเอ้ย เกือบกระสุนหมดเกลี้ยงเลยว่ะ ปืนหลักกระสุนหมดแล้วว่ะ Get to the van ไปชนะแล้วเพื่อนเข้ามา เข้ามา ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Chapter 1 นะครับ ก็อย่าลืมติดตามต่อใน Chapter 2 นะครับรับรองว่ามันและเดือดอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้โหเยอะอะ
Nuno's missile cover is critical.
อย่างเยอะอะ
We have to reach them.